โอเค สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีสู่ Double Clutch นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันครับกับการวิเคราะห์ตำแหน่ง 5 ตัวจริงนะครับของทั้ง 30 ทีมนะ ซึ่งเราพูดไป 20 ทีมเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูได้นะฮะ และคราวนี้ครับมาถึงอีก 5 ทีมครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทางด้านของ Oklahoma City Thunder นะครับ ทางด้านของ Orlando Magic นะครับ ทางด้านของ Philadelphia 76ers ทางด้านของ Phoenix Suns แล้วก็ทางด้านของ Portland Trail Blazers นั่นเองนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครต้องการเครื่องซีลเนี่ยครับผมขอแนะนำ SN Mark เลยครับ เปิดบริการมาแล้วกว่า 20 ปีนะครับ จริงๆ เปิดมาแล้ว 22 ปีนะครับ มีบริการหลังการขายด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องซีลให้เลือกหลากหลายรูปแบบ หากใครอยากติดต่อเนี่ยครับผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้ description ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาเริ่มจากทีมแรกที่เราจะพูดในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Oklahoma City Thunder หรือว่า OKC นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากๆครับ 2 คนนะที่ผมมั่นใจมากๆ นั่นก็คือทางด้านของคู่หูอย่างจอชกิดดี้แล้วก็ทางด้านของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์นั่นเองครับ ที่จะมาเป็นคู่หู backcourt นะครับในการเล่นเกมรุกเนาะเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นการ์ดอยู่แล้วนะฮะทีนี้เรื่องของเรื่องคือตำแหน่ง frontcourt เนี่ยคือเรื่องที่ผมไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่นักนะครับว่าเขาจะเอาใครขึ้นมา เริ่มจากตำแหน่งที่ 3 หรือว่าจริงๆแล้วจะเป็น 2 ในเกมรุก 3 ในเกมรับอะไรแบบนี้คือมันเปลี่ยนได้หมดอ่ะนั่นก็คือทางด้านของลูแกนส์ดอร์ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับเชียร์ทางด้านของเจเลนวิลเลียมส์หรือว่าเจดับมากกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะผมมีความ bias หรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ย ผมชอบทางด้านของเจเลนวิลเลียมในการเล่นมากๆนะ แล้วก็คิดว่า เฮ้ย เขาก็สูงกว่าลูแกนส์ดอร์นะลูแกนส์ดอร์แค่ 6'3 นะครับ แต่เจเลนวิลเลียมเนี่ย 6'6 เลยนะครับ แล้วก็เล่นเกมรับได้ค่อนข้างโอเคด้วย แต่ผมว่าจริงๆดอร์อาจจะดีกว่านะ แต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าอยากให้เจเลนวิลเลียม แต่คิดไปคิดมาลูดอสน่าจะได้รับตำแหน่งตัวจริงไปก่อนนะครับ แล้วตำแหน่ง PF กับ Center เนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่เลือกยากอีกนะครับ ทั้ง Darius Bazley ในด้านของ Derrick Favors ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอา center แบบ veteran ลงหรือเปล่านะครับ มี Aleksej Pokusevski อีกในด้านของเชตโฮมเกรนเจ็บไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่งจะได้ Maurice Harkless จาก Hawks มา ซึ่งอ่ะถ้าผมไม่รู้เหมือนกันจริงๆว่าจะจัดยังไง แต่ว่าถ้าเอาเป็นตาม Bleacher Report เนี่ยครับ ก็จะเป็นทางด้านของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์นะครับ จอชกิดดี้โลเกนดอสนะครับดาเรสบาสลีแล้วก็เดริกเฟเวอร์สนั่นเองนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะพอมาถึงทีมถัดมาครับก็ยังเป็นทีมเด็กอยู่นั่นก็คือทางด้านของ Orlando Magic นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆ ทางด้านของ Orlando Magic เนี่ย starting five ก็แทบจะการันตีเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากทางด้านของ point guard ครับ แล้วก็ shooting guard เนาะอย่างทางด้านของโคแอนโทนีแล้วก็เจเลนซักส์นะครับ ซึ่งโอเคแหละ เรารู้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับ คือโคแอนโทนีปีที่แล้วเนี่ยโดดเด่นนะ แต่ว่าโดดเด่นไม่นานใช้คำนี้ดีกว่า ทางด้านของเจเลนซักส์ก็เจ็บออดออดแอดแอดยิง 3 ก็ระยำต่ำบอลนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับว่าเกมรับของเจเลนซักส์น่าจะช่วยทางด้านของออร์แลนโดเมจิกได้นะ แล้วพอเข้าไปดูใน roster เนี่ยผมก็ไม่คิดว่าใครที่จะสามารถขึ้นมาเป็นตัวจริงได้นะตอนนี้นะครับสำหรับคู่การ์ด2คนนี้นะครับ ทีนี้พอมาถึงทางด้านของ frontcourt ครับ ก็น่าจะกินเรียบฮะ ทั้งฟรานซ์วากเนอร์เปาโลบันเคโร draft อันดับ1นะครับ แล้วก็เวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์นะฮะ ทีนี้จริงๆคำถามมันยังมีหลายคำถามครับ อย่างเช่น เอ้ยโมแบมบ้าจะไม่ได้crack ขึ้นเป็นตัวจริงหรอ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวสำรองหรือว่า Six Man มากกว่า เขาไม่น่าจะ drop ฟรานซ์วากเนอร์แน่ๆนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเล่นดีที่สุดสำหรับเมจิกปีที่แล้วเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เปาโลแบนเคโร draft อันดับหนึ่งที่เพิ่งได้มา ผมว่าเขาไม่มีทางที่จะแบบไม่ให้minute เป็นตัวจริงอะ่ะ แล้วก็เซนเตอร์ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าโอเคโมแบมบ้าน่าจะเป็นสำรองไปก่อน แล้วทีนี้ก็ยังมีทางด้านของคนนี้อีกครับ ทางด้านของมาเคลฟอลแต่มาเคลฟอลเนี่ยเพิ่งเจ็บไปนะครับ แล้วก็เล่นเป็นตำแหน่งการ์ดด้วยผมเลยบอกว่าไอ้ตำแหน่งการ์ดอะเลยมีใครสู้ได้ยากแกรี่แฮร์ริสเนี่ยก็เป็น veteran น่าจะได้รับ minute ต่อจากพวกโคแอนโทนีหรือว่าทางด้านของเจเลนซักนะครับ ส่วน frontcourt อย่างโจนาธานไอแซคเนี่ยนะครับก็มีอาการบาดเจ็บเนาะแล้วก็แบบปีที่แล้วแทบจะไม่ได้เล่นเลย หรือว่าไม่ได้เล่นเลยก็ว่าได้นะครับ ผมเลยคิดว่าเออน่าจะยากสำหรับการที่ไอแซคจะขึ้นมาเป็นตัวจริง แล้วก็มอริสวากเนอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Orlando Magic ทีนี้เรามาถึงทางด้านของ Philadelphia 76ers กันครับ Point Guard SG ไปจนถึง Center เนี่ย แทบจะมีความชัวร์แบบชัวร์ปักอยู่แล้วฮะ ว่าจะเป็นใครเนาะเริ่มจากทางด้านของ james harden ฮะไทริสแม็กซี่ small forward เป็นโทแบสแฮร์ริสนะครับ PF เป็น PJ Tucker ที่เพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็เซนเตอร์คือ Joel Embiid นั่นเองนะครับ ส่วน Six Man เนี่ย น่าจะเป็นทางด้านของ De'Anthony Melton ที่เพิ่งได้มาจากทางด้านของ Memphis Grizzlies นั่นเองเนาะเรียกได้ว่าชุดนี้น่าจะเหมาะแล้วก็ครบเซตครบชุดที่สุดแล้วนะสำหรับ 76er นะครับ โอเค อาจจะมีคำถามในเรื่องเกมรับสำหรับทางด้านการ์ดอย่าง james harden แล้วก็ไทริสแม็กซี่นะ แต่ว่าจากที่ปีที่แล้วดูในเพลย์ออฟมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลงตัวที่สุดแล้วนะ เออ แล้วก็ให้โทบัสแฮร์ริสกับ PJ Tucker เนี่ย ไปเล่นเป็นตำแหน่งเกมรับที่เน้นๆเอาหรือว่าแบบว่าอ่ะโอเค point of attack หรืออะไรประมาณนี้น่าจะมีการปรับเปลี่ยนของ Doc River ว่าเฮ้ยเอามาเป็นอันนี้นะ เอามาเป็นอันนี้นะ อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเซนเตอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ การที่ตัวเองใกล้เคียงจะแตะคำว่า MVP ถึง 2 ปีซ้อนเนี่ยแค่ใกล้เคียงนะ เออ ก็เป็นสัญญาณให้แล้วว่า เออ ยังไงกูก็ต้องได้ลงตัวจริงอยู่แล้ว มันไม่มีคำถามนะครับ ส่วน Six Man อย่าง De'Anthony Melton เนี่ย หลายๆ คนหรือว่าหลาย ๆ สื่อก็ค่อนข้างที่จะชอบนะอาจใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็มีเกมรับที่โอเค แล้วก็มีการยิง 3 ที่โอเคด้วย ผมว่า การลงมาเนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้นนะครับ ทีนี้ผมคิดว่าทางด้านของดีแอนโทนีเมลตันเนี่ยน่าจะต้องต่อสู้กับทางด้านของ matisse thybulle ด้วยเหมือนกัน เพราะสิ่งที่ต้องรอดู matisse thybulle ทำเนี่ยคือการเรื่องการพัฒนาการยิง 3 แต้มเว้ยถ้าทางด้านของไทบูพัฒนาเรื่องการยิง 3 แต้มได้เนี่ย Six Man อาจจะมาเป็นของ matisse thybulle ก็เป็นได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับทางด้านของ 76er เรามาถึงทีมพระอาทิตย์อันร้อนแรงส่องสว่างดีกว่านะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Phoenix Suns ครับ ซึ่ง starting lineup ครับ ผมรู้สึกว่าจะไม่มีเปลี่ยนอะไรเลย ยกเว้นแค่ตำแหน่งเดียว นั่นก็คือ PF ครับ เราไปไล่กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าทางด้านของตัวจริงของ Phoenix Suns เนี่ยจะมีใครบ้าง แน่นอนครับว่า point guard ยังไงก็ต้องเป็นคริสพอลแต่สิ่งที่ต้องตั้งคำถามหน่อยๆ ก็คือ minute ของเขาจะยังเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอายุที่มากขึ้นด้วย ถ้าจะให้รับ load มากขึ้นเนี่ยแล้วไปเหนื่อยใน Playoff อาจจะไม่คุ้มนะครับทางด้านของ shooting guard จะเป็น devin booker อย่างแน่นอนครับ small forward ก็คือมิคาบริเจสนะครับตัวที่เล่นเกมรับที่ดีที่สุดของทีมนะครับและเซนเตอร์การได้ทางด้านของดีแอนเดรเอตันกลับมายังไงก็ต้องใช้ครับ แล้วก็น่าจะเป็นเซนเตอร์ที่ดีที่สุดใน roster นี้ด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยทำไมตำแหน่ง PF ถึงมีการเปลี่ยนแปลงฮะ เพราะว่าข่าวในตอนนี้เนี่ยครับนั่นก็คือเจคราวเดอร์ฮะคุยกับซันและซันก็โอเคนะว่าอ่ะจะหาบ้านใหม่ให้เขาจะหาทีมใหม่ให้เขานะครับ และแผนการทำงานของซันเนี่ยก็คือการที่จะเหยียบแคมจอห์นสันขึ้นมาเป็นตัวจริงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดโดยรวมแล้วเนี่ย point guard ถึงเซนเตอร์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่คริสพอลบุ๊กเกอร์บริดเจสแล้วก็จอห์นสันฮะแล้วก็เอตันอีกคนนั่นเองก็ถือว่าเป็นขุมกำลังยุคใหม่รวมบวก1 veteran อย่างคริสพอลเข้าไปนะครับ เรียกได้ว่ายังไงก็ยังน่ากลัวครับ ยังไงก็ยังน่ากลัวจริงๆเนาะแล้ว starting five ของ Phoenix Suns เนี่ยก็ไม่น่าจะหลุดจากนี้ครับ และผมไม่แน่ใจสถานการณ์ของ Jae Crowder ว่าถ้า Jae Crowder ไม่โดนเทรดนะ ตอนที่เริ่มเข้าแคมป์ตอนที่เริ่มซีซั่นแล้ว ผมก็ยังรู้สึกนะว่าเขาจะ put แคมจอห์นสันขึ้นมาเป็นตัวจริงอีกอยู่ดีนะครับ นี่คือการวิเคราะห์ฮะตัว 5 ตัวจริงเนาะของทางด้าน Phoenix Suns ครับ เรามาถึงทีมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือทางด้านของ Portland Trail Blazers ครับ จากที่ผมได้ไปอ่านได้ไปทำการบ้านมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า 4 ตำแหน่งชัวร์แน่ ๆ แล้วครับ เพราะอันนี้คือสิ่งที่ออกมาจากปาก Head Coach ของ Portland Trail Blazers อย่าง Chauncey Billups เลยนะครับ นั่นก็คือตำแหน่ง Point Guard ครับ จะเป็น Damian Lillard อย่างแน่นอน Shooting Guard คือ Anfernee Simons นะครับ ทางด้านของ PF ก็คือ Jerami Grant ที่เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับ Center คือ Jusuf Nurkic แต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือตำแหน่ง small forward เนี่ยแหละครับว่าจะเป็นใครกันแน่นะครับ ถามว่าทำไมตำแหน่งนี้ถึงน่าสนใจครับ เพราะว่ามันคือการต่อสู้กันระหว่าง 3 คนครับ ทั้ง Justice Winslow นะครับ Nassir Little แล้วก็ทางด้านของ Josh Hart นั่นเองนะครับว่า เฮ้ย 3 คนนี้ใครจะสามารถแย่ง spot ตัวจริงไปได้ ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจ การพูดของชอนซี่บิลอัพเนี่ยไม่ใช่ว่าใครเก่งที่สุด แต่ว่าใครจะ fit กับ line-up ที่เป็นตัวจริงนี้ที่สุดเฉยๆนะครับสำหรับตำแหน่ง small forward เนี่ยนะฮะคือจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับ สั้นๆว่าส่วนตัวผมตอนแรกอ่ะผมไม่นึกว่าเขาจะเอาแอนโทนีไซมอนขึ้นมาเป็นตัวจริง เพราะมัน flashback ให้ผมเห็นภาพแบบว่าเดเมียนลิลลาร์ดกับ CJ แมคคอลัมยังไงอย่างนั้นเลยครับแต่ก็พอที่จะเข้าใจได้นะ ส่วนตัวผมพอที่จะเข้าใจได้ว่าเออก็ต้องการ offensive firepower เนาะแบบว่าพลังเกมรุกคือเดเมียนลิลลาร์ดกับแอนโทนีไซมอนอ่ะถ้าเล่นเกมรุกด้วยกันก็น่าจะดุเดือดมากๆเหมือนกันถูกไหมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเออถ้ามี2การ์ดที่เกมรับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อาจใช้คำนั้นแล้วกันนะครับ มาอยู่ด้วยกันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ work จริงๆไหม แต่ถ้าให้วิเคราะห์ตรงนี้ก็ต้องวิเคราะห์แค่ small forward แล้วแหละครับ เพราะว่าทางด้านของชอนซี่บิลว่าแบบเขาบอกเอาไว้แล้วว่าอ่ะสี่ตัวจริงของเขาอ่ะมี 4 คนนี้แน่ๆเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมผมขอเลือกทางด้านของจอชฮาร์ตละกันนะครับ ว่าเออเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ versatile ในเรื่องการยิง 3 แต้มด้วยนะครับ แล้วก็spacing ให้คนอื่นๆได้นะ มีการเล่นเกมรับที่ดีอยู่แล้ว ตอนที่เดเมียนลิลลาร์ดไม่อยู่เขาก็ขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนได้ดีนะในเรื่องการทำแต้มด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางด้านของจอชฮาร์ตน่าจะได้เริ่มซีซั่นเป็นตัวจริงไปก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นนาซีลิเทิลขึ้นมาหรือเปล่าก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับทางด้านของ Portland Trail Blazers
เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เหลืออีก 5 ทีมสุดท้าย แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีฮะ